ค่ะกราบสวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
หมายก็ฝันเห็นรถแล้วมันแล่นกายไปเขาแก่หมูเต็มรถนึงว่ะ
ค่ะ
หมูหยังไงจังไปเขียนป้ายใส่ก้นมันแดงผือวือพีวีอยู่รถแก่หมูรถคันน่ะจังว่าห่วยแหนมเบิ่งผัดคือจังเขาเจ้าตีป้ายโตะใส่ก้นมันน่ะแหนมเบิ่งเขาเจ้าเอาใส่แบบ เขาใส่อิหยังก็มันน่ะน่าใส่ตัวหมูนั่นล่ะ
ใช่กรงกรงมันบ่อาจารย์
เออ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 เขาเอิ่นกงมันนั่นล่ะแต่ว่าเอ้าคือจังมื้อนี้เขาเจ้าแก่หมูไปหลายแท้ว่าสองสามคันมันแล่นผ่านคันนึงมันบ่แล่นช้าเนาะมันหยุดหยุดบาดเลยเดียวเบิ่งเลยเบิ่งหอยมันเป็นเตะนี่แหมเบิ่งกี้บาดนี้แล่นไปบ่ได้ก็เลยแนมเบิ่งเนาะเลยเห็นเด็กอยู่ก้นเพิ่นนั่นล่ะหนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้าอยู่ก้นหมู
แม่น
ที่เขาตีตัวเลขไว้ยามเขาเอาขึ้นรถไปแม่นบ่อาจารย์มีทุกตัวบ่
แม่นแม่น มีคู่โตอยู่ เห็น
แต่ว่าเห็นตัวเดียว
เห็นสองตัวอยู่
ค่ะ
บานนี้ตัวหนึ่งนั่นมันเป็นสามสามแปดห้า
สามแปดห้ากับหนึ่งศูนย์เก้า
แม่นเห็นสองตัว
ค่ะ
มันมันถอยก้นออกมาทางผีนา
อืมค่ะ
จังเห็นน่ะตัวสามแปดห้ามันก็กองก้นมาหนึ่งศูนย์เก้ามันก็กองทางก้นมาเฮาเห็นนายอยู่ถ่ายขึ้นนั่นล่ะ
ค่ะ
ตัวแดงจึ่งคื่งเลยแม่นบ่คะอาจารย์
เห็น แม่นแบบเพิ่นทับถ่ายมันน่ะนะ
ค่ะ
อืม
จังว่าอู้ว่าเห็นแบบสัตว์อยู่ได้แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นเนาะเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดก็ตามความฝัน
แต่ว่า
ค่ะ
เว้าให้ เอฟ ซี เพิ่นฟัง
ค่ะ แต่ว่าอาจารย์เท่าที่เพิ่นเคยฝันแบบนี้ว่าแม่นบ่พลาดเนาะ งวดก่อนก่อนนั่นอาจารย์ก็เห็นเลขอยู่กับก้นช้างเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ แม่นแม่นแม่นแต่ว่าตัวนี้มันเป็นก้นหมูจังซี่นะ
ค่ะ ก็บ่แน่อาจเพิ่นสิเปลี่ยนมาเป็นหมูก็ได้เดะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืมก็อยากก็บ่อยากให้พลาดล่ะก็อยากให้ถือคู่งวดคู่งวดนั่นล่ะ
เพิ่น
ค่ะ
อืม
ทะเบียนรถนั่นเห็นบ่อาจารย์
ฮ้วยทะเบียนรถนี่มันบ่ชัดแต่ว่าก็บ่ได้สังเกตเนาะแต่แนมเบิ่งก้นหมูนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้แนมเบิ่งอั่นทะเบียนรถปานใดบ่ชัดบ่เอาดอกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมานำกันนั่นนับได้จักคัน
ฮ้วยแก้ไปแบบสี่ห้าคันได้อยู่
อืม
อืม ค่ะ
คันสุดท้ายเพิ่นช้ากว่าหมู่จักแม่นเพิ่นติดขัดอิหยังเพิ่นอยากให้เบิ่งเลขก็บ่รู้เนาะ
ก็บ่ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นอยากให้เหลียวเห็นเลขอยู่ก้นหมูก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าก็เห็นตามเห็นนี่ล่ะเนาะแต่ว่าคันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดบ่มักก็ให้เพิ่นผ่านไป
ค่ะ
แนวก็เห็นจั่งซี้ก็เว้าให้ฟังจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันมีสองตัวที่หันก้นออกมาให้เห็น
แม่น
ม่วนนั้นก็มีอยู่แดงแดงอยู่ก้นทุกตัวคือกันแต่ว่าบ่เห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่แต่ว่ามันบ่ชัดก็เลยจ้องเบิ่งสองตัวนี่ว่าเออคือจั่งซี้มันถูกตาแหน่ว่าแนมเบิ่งเออคืออยู่เว้ยว่ะ แนมเบิ่งเห็นจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นจั่งใดอาจารย์เลขวิ่งเลขคำนวณนี่งวดนี้คำนวณแล้วบ่คะ
โอ้คำนวณอยู่แต่ว่าคันจะเอาวิ่งเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ว่ามาแปดนั่นแหล้วแปดตัวเดียวนี่ล่ะ
แปดตัวเดียวเลย
แม่น
ที่เด่นๆเนาะ
อืม
ค่ะ
คันสิว่าเอาหลายตัวอย่าเอาเถาะคันเขาก็ให้เขาไปโลดผู้เพิ่นวิ่งเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นวิ่งหลายตัวจั่งซี้นะ
เด่นแปดถ้าจับใส่นี่อาจารย์จับใส่ให้แหน่เอาตัวใดใส่
แปดบ่
ค่ะ
คันจับเนาะ
ค่ะ
โอ้ยมันสิเอาวิ่งซื่อๆเป็นหยังล่ะแปดนี่เนาะคันจับเอาแปดเก้าปะ
โอ้แปดเก้าเนาะคันจับใส่เนาะค่ะ
เอาแปดเก้า อืมคันให้จับใส่เอาแปดเก้า
ค่ะ
แต่เพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดเนาะคันบ่มักก็ให้เพิ่นผ่านเบิ่งว่าแปดเก้าคันจับใส่ให้
ค่ะ ค่ะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดผีเอื้อยมาหาอีกบ่
ค่ะ
ว้ายบางหันมานั่นแหล้วเนาะ
โอ้ค่ะ
มาเห็นเรามาคักดีแล้วว่านี่ฝันว่าผัวเรานั่นมาปาดคอเราอยู่หน้าเรือน
อืม
ก็เลยว่าบะมันสิมือออกแล้วเดะ
ค่ะ
ก็เลยลองเบิ่งอายุเรา
ค่ะ
จังว่าโอ้ยคันซั้นแม่นบ่ได้ทุนคืนคันบ่ลองอายุเรา
โอ้ ค่ะอายุเพิ่นหกสิบเจ็ดบ่อาจารย์
หกสิบเจ็ดแบบบ่ได้กลับเลยยังว่า
โอ้ ยเสียดายเนาะบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
แม่นฝันมื้อ
ค่ะ
โอ
คืนสุดท้ายเลยยัง้ว่าฝันว่าพ่อใหญ่นั่นเนาะมามาดูมาผิดกันศูนย์ใส่กันรถจับเมียนมาปาดคอเรายังว่า
ค่ะ โอ
ค่ะ
ก็เลยซื้ออายุผัวเมียเพิ่น
้ ค่ะ
ยังมาหวยว่าซะมาคือฝันเห็นเราคักแต่ว่า
ค่ะ
ตายแล้วตายอีกเนาะอาจารย์เนาะในความฝัน
แม่นจักเราตายยังเราปาดคอแล้วนางมอยลง
ผัว ผัวผัวใหม่คือผัวเก่าเพิ่นอาจารย์
ผัวเก่าพ่อใหญ่กีเพิ่นนั่นแหล้ว
โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ
ปาดคอเรายังว่าจะแม่นออกอายุเราคัก
โอ้เสียดายเนาะเอาเอาใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่นแม่นบ่มีผู้ใดมือมาสุดท้ายจักคนบางหันนั่น
ค่ะ ค่ะค่ะ
บัดนี้มื้อนั้นก็ฝันว่าเราไปเรือนเราก็ออกสี่สิบเอ็ดบาทดิกี่ฝันว่าเรามาหยังว่า
ค่ะ
โอ้ยแม่ใหญ่เรามาให้โชคจังว่าวิกนี่บ่ทันเห็นเรา
ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะหนึ่งศูนย์เก้าสามแปดห้าค่ะวิ่งแปดค่ะถ้าจับคู่อาจารย์เพิ่นจับให้แปดเก้าเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส
ขอบคุณค่ะ
จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นนวดสีเผิงน่องช้างค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือกันไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นมาอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ
สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีผึ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา รักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ